เรามาชมมะม่วงที่ลงไว้5 วันแล้วนะคะ ต้นเสียบยอด อันนี้พันธุ์ สายพันธุ์ กุยเฟยค่ะ กุยเฟยเป็นของอะไร ไต้หวัน เวียดนาม ไม่แน่ใจนะคะ ดูไว้ก่อนแล้วกัน ใครหาก็เม้นตอบเลยนะคะ จำประเทศไม่ได้ค่ะ ต้นต่อไปค่ะ ไข่พระอาทิตย์นี่จำได้แน่นอน ญี่ปุ่นค่ะ ลงดิน5 วันเหมือนกัน ไข่พระอาทิตย์ นี่ค่ะ ริมรั้วเลยค่ะ ให้ถนอมนางนิดนึง ไม่เหมือนแต่ต้นไทยละค่ะนี่ค่ะ ลงดิน5 วันค่ะ อันนี้ไซซีนะคะ ไซซี ลูกยาว สังเกตลูกยาวใบยาว ไซซียาวมาก ค่ะ ยาวเหมือนลิ้นงูเห่าเรานะคะ นะคะ ให้ชมมะม่วงสามสายพันธุ์ตรงแถวนี้ ริมรั้วกอไผ่นะคะ เดี๋ยวพอถึงเวลาอาจจะลืม ว่าต้นอะไรเป็นต้นอะไร แต่ขอถ่ายไว้ก่อน เผื่อมันย้อนหลัง5 ปี10 ปีเราจะจำได้ ไซซี ค่ะไซซี ตรงเสานี้ แล้วก็พระอาทิตย์ ญี่ปุ่น ไซซีไต้หวันนะคะ ถามพ่อค้าละแต่อีกุยเฟยนี่ไต้หวันหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือเวียดนามไม่รู้นี่ค่ะ จะถ่ายเก็บไว้ดูก่อนค่ะ จะได้ มาชมทีหลัง พยายามขยาย กล้วยก็พยายามเรียงสายพันธุ์เดียวกันไว้ด้วยกันนะคะ แต่ก็จะจำไม่ได้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่พอถึงวันค่อยว่ากันนะคะ อันนี้ก็ปลูกให้มันแถวละ3 ต้นไปก่อน ดูน้ำม่วงนะคะม่วงต่างประเทศค่ะ บ๊ายบาย